สวัสดีครับผมก๊อฟ iReview นะครับก็วันนี้นะผมมีผลิตภัณฑ์สำหรับพ่อบ้านโดยเฉพาะเลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรา work from home กันด้วยเนาะก็น่าจะทำความสะอาดกันบ่อยขึ้นนะครับก็ตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะฮะรุ่นล่าสุดปี 2021 เลยนะฮะตัวนี้เป็น Roborock ตัว H7 นะครับนี่นะฮะตัวนี้ถูกพัฒนาจากรุ่นเก่าให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างก็ตัวนี้นะฮะจะมีมาให้ทั้งหมด2กล่องนะครับนี่จะมีอันนี้ด้วยนี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยดีกว่าไป โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่านะฮะก็มาเปิดที่กล่องนี้กันก่อนเลยนี่นะครับภายในกล่องนี้นะครับ นี้ไม่มีอะไรนะฮะจะมีแท่นอันนี้นี่ เป็นแท่นยาวๆนะครับน่าจะเอาไว้ต่อกับตัวฐานให้มันมีความสูงขึ้นนะแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับฐานนะครับเอาไว้ตั้งเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ในกล่องนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้มีตัวนี้ด้วยครับน็อตในกล่องนี้มีประมาณนี้นะครับและอีกกล่องนึงนะครับนี่ตัวนี้น่าจะมีเครื่องดูดฝุ่นแล้วล่ะฮะ เรามาดูกล่องนี้กันบ้างดีกว่านะฮะก็จะมี ท่อสำหรับต่อความยาวเนาะหนึ่งอันนะครับมีหัวดูดฝุ่นนะครับหนึ่งอันนี้ก็เป็นหัวดูดฝุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นท่อนะฮะอันนี้สามารถแบบโค้งงอได้นะฮะและอันนี้ก็ ที่ต่อกับตัวแท่นชาร์จนะครับแล้วก็ตัว Roborock ใส่นะฮะแล้วก็เอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จด้วยนะครับ มีน็อตใส่ผนังมาเรามาดูข้างล่างกันบ้างนะฮะ อันนี้หัวดูดฝุ่นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็หัวดูดฝุ่นก็จะมีทั้งหมด4แบบนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาบอกว่าแต่ละหัวไว้ทำอะไรบ้างนะฮะมีอะแดปเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีอันนี้นะฮะน่าจะเป็นถุงสำหรับเปลี่ยนตัวที่เก็บฝุ่นนะฮะนะอันนี้นะครับและตัวนี้นะฮะก็จะเป็นมอเตอร์สำหรับดูดฝุ่นแล้วก็จะมีถังเก็บฝุ่นนะครับนี่ภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับเอาออกมานะฮะเราจะมาประกอบฐานกันก่อนเลยฮะก็เราจะมีจุดสังเกตนิดนึงนะครับตรงนี้นะฮะเราสามารถดูได้ว่ารูนี้จะอยู่ชิดกับตัวด้านบนนะครับอันนี้จะอยู่ห่างจากตัวขอบนะฮะก็เราใช้อันที่ห่างนะฮะสอดลงไป เรียบร้อยนะครับมันจะลงล็อกพอดีนะฮะตรงนี้จะมีตัวสำหรับไขน็อตเข้าไปนะฮะเพื่อความแน่นด้วยแล้วต่อไปนะครับเราก็ใช้ตัวนี้นะฮะสอดเข้าไปด้านบน ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับก็จะได้แล้วนะฮะสำหรับตัวแท่นตั้งนะฮะตัวนี้ไม่สามารถยืดหดได้นะครับมันจะฟิกมาสำหรับความสูงตัวนี้นะครับก็วิธีการเสียบอะแดปเตอร์นะครับก็ง่ายๆเลยนะฮะจะมี รูเสียบอยู่ข้างล่างที่วางตัวนี้นะครับเราก็สามารถใส่ตัวที่เสียบเข้าไปได้เลย ปึ๊บนะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับแล้วเราก็เอาอะแดปเตอร์เสียบเข้ากับปลั๊กแล้วก็ชาร์จได้เลย ไปชาร์จกันก่อนดีกว่าปะ ระหว่างที่ชาร์จนะครับเรามาดูหัวแปรงกันก่อนดีกว่านะครับก็หัวแปรงที่เราได้มาทั้งหมด4หัวนะฮะนี่ก็อันแรกนะครับมานี่จะเป็นอย่างนี้นะครับก็อันนี้จะเป็นหัวดูดฝุ่นนะครับจะมีผลอยู่ข้างบนนะครับตัวนี้ก็สำหรับใช้ในการดูดฝุ่นพวกหน้าต่าง พวกชั้นหนังสือนะหรือว่าพวกคีย์บอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับต่อไปนะครับจะเป็นหัวดูดฝุ่นแบบ แบนๆนี่นะครับแบนๆยาวๆนะครับตัวนี้ก็จะใช้สำหรับดูดพวกซอกพวกหลืบเล็กๆนะครับที่แบบหัวใหญ่ๆเข้าไปไม่ถึงนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะฮะอันต่อไปนะครับอันนี้นะฮะก็จะเป็นหัวดูดฝุ่นแบบแปรงปัดที่ใช้แบบความเร็วสูงนะครับอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับนะครับ ดูดพวกไร้ฝุ่นบนที่นอนนะฮะพวกหมอนพวกโซฟาพวกเบาะรถยนต์อะไรอย่างนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้นะฮะและอันสุดท้ายนะครับจะเป็นแปรงหัวใหญ่เลยนี่นะครับอันนี้เป็นหัวดูดฝุ่นและก็เป็นมอเตอร์นะครับแปรงปัดสำหรับอันนี้สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะครับนี่จะเป็นอันใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นพรมนะครับหรือพื้นหินอ่อนนะครับพื้นแกรนิตนะครับหรือว่าพื้นไม้อันนี้ใช้ได้หัวดูดฝุ่นที่ให้มาก็จะมี4อย่างนะครับเรามาดูในส่วนของตัวหัวดูดฝุ่นกันบ้างดีกว่านะฮะตัวมอเตอร์ตัวนี้นะฮะมีกำลังสูงถึง420 วัตต์เลยนะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะและแบตเตอรี่ตัวนี้ที่ให้มานะฮะเป็นลิเธียมโพลิเมอร์แบตเตอรี่ตัวนี้มีขนาดใหญ่นะครับทำให้สามารถชาร์จเต็มใช้งานได้ถึง90 นาทีเลยนะครับค่อนข้างนานเลยคือทำความสะอาดได้น่าจะรอบบ้านนะ1ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วตัวนี้ยังมี Quick Charge ด้วยนะฮะเนี่ยเหมือนมือถือเลยนะครับต้องชาร์จเร็วๆไว้ก่อนนะฮะตัวนี้ชาร์จจาก0ถึง100นะภายใน2ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองก็ Roborock ตัวนี้นะฮะตัว H7 นะฮะมีเทคโนโลยีการกรองฝุ่นถึง5ชั้นทีเดียวนะฮะก็สามารถกรองสิ่งสกปรกนะฮะไม่ว่าจะเป็นสารก่อภูมิแพ้พวกฝุ่นนะพวกละอองเกสรตัวนี้นะครับเป็นระดับการกรองแบบ HEPA ด้วยนะฮะซึ่งสามารถกรองละเอียดได้ถึง 0.3 ไมครอนด้วยนะฮะได้ถึง 99.99% เลย ซึ่งมั่นใจได้ว่านะฮะเมื่อเราดูดทำความสะอาดแล้วมันจะไม่ปล่อยฝุ่นออกมาให้เราสูดดมอีกนะครับสุดยอดมากๆเลยนะฮะก็เราสามารถถอดตัวฟิลเตอร์กรองฝุ่นออกมาล้างได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะฮะตัวนี้มีเซ็นเซอร์ที่ใช้สำหรับตรวจจับความชื้นด้วยนะถ้ามีความชื้นปุ๊บมันจะแจ้งที่ตัว OLED ข้างหน้าตัวนี้ให้เรารู้เลยนะครับว่าเฮ้ยมันชื้นนะอย่าเพิ่งเอาไปใช้ทำความสะอาดรอให้มันหายชื้นก่อนแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือตัวนี้นะฮะสามารถเก็บเจ้าตัวหัวดูดฝุ่นได้จากตัวมันเองเลยอ้าวหลายคนสงสัยอ้าวมันเก็บตรงไหนมันไม่ได้มีที่เสียบที่อะไรมาให้ดูนะฮะ ตัวนี้นะครับสามารถเก็บได้เพราะมันเป็นแม่เหล็ก ปึ๊บอ่ะสุดยอดตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ นี่นะครับ จัดระเบียบมาหน่อยนี่ นะไม่ใช่ว่าแค่2ตัวนี้นะครับตัวที่ว่าหนักๆตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวจะเก็บให้ดู นี่ครับ สุดยอดมากๆนี่คือสิ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจนะฮะกับการใช้แม่เหล็กในการจัดเก็บนะฮะไม่ต้องมีตัวท่ออะไรออกมานะครับเพื่อเสียบลงไปนะเหมือนรุ่น H6 นะฮะที่มีตัวต่อออกมาแล้วก็เสียบนะตัวนี้ใช้แม่เหล็กเลยตัวนี้ผมค่อนข้างชอบมากเลยนะฮะมันดูล้ำดีนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวเจ้าเครื่องดูดฝุ่นตัว Roborock H7 ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจับจ้องจับตามองจับซื้อมาใช้ นะฮะเป็นตัวที่น่าซื้อมาใช้ตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็ตัวนี้นะฮะราคาไม่ได้แพงด้วยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะฮะก็เหลือ 19,900 บาทนะครับจากราคาปกติ 39,900 บาทนะฮะก็ซื้อมาครั้งหนึ่งใช้ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ปลอดภัยด้วยระบบการกรองต่างๆถึง5ชั้นนะครับ ผมว่ามันก็คุ้มค่าในการทำความสะอาดในการซื้อมาใช้ทำความสะอาดเพื่อความปลอดภัยของคนในบ้านกับหรือว่าเราถ้าอยู่คนเดียวก็ความปลอดภัยของเรารักลูกหลานช่วยกันต้านยาเสพติดไม่เกี่ยวนะฮะก็ใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับก็วันนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะฮะสำหรับคลิปหน้ามีอะไรมารีวิวแกะกล่องหรืออะไรต่างๆมาให้ชมกันนะก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมก๊อฟต้องลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance.